สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้เล่นอยู่ที่จังหวัดยโสธร อำเภออิหยังบูผมก็จำบ่ได้นะครับวังสองทุ่มสามทุ่ม ฝนตกห่ำบอกยางแห้งเลย ห้อยห้อย คือดับไฟนี้นี่จากกันเถอะนี่ ผู้ใดล่ะนี่
นั่งบ่สู้
โอ้ยเปิดไฟเออเอ้ย
จ้าเอ
ทดสอบ
อยู่อำเภอเรื่องนกท่าอำเภอ
สาม
อำเภอ
เรื่องนก
สี่
เลิงนกทาเป็นบ่มื้อนี้
ห้า
เรื่องนกท่าเรื่องนกท่า
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ฝนตกพี่น้องหัวกระเซ้า
เศร้าเลยได้ล่ะเป็นบ่เศร้าเลยเนาะ
หัวกระเซ้าเซ้าแล้ว
โอเคสวัสดีครับแฟนๆเนาะอ่าบรรยากาศท่ามกลางสายฝน
อ่านเสียง พ่อใหญ่หลอดเว้าแล้ว เป็นไดเปียกน้ำมัวนี่
เนี่ยตกลงมาพรำๆ
แล่นเก็บของกับว่าท่านและเก็บแล่นเก็บของก็เลยบ่เปียก
ก็ เป็นประเพณี
บ่
อืม
โอ
ของงานบุญบั้งไฟเนี่ยบุญบั้งไฟถ้าไม่มีฝนไม่มีน้ำก็ความสนุกสนานก็อาจจะขาดหายไปนะเพราะฉะนั้นนะ
้ อันนี้พระเอกอ่า ดูพี่น้อง มันบ่แล้วหม่องไหนเลย เหลือหม่องไหนบ่ทันแล้ว
สมแล้วที่เป็นงานประจำปีนะงานประเพณีบุญบั้งไฟ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็เห็นใจครับผมสถานที่
โอ้ยสวยแล้วล่ะหนู ฮะ กสิเล่นตัวเบิ่งสถานการณ์ล่ะ
นะพื้นที่อาจจะเกินแฉะนิดหนึ่งเนาะอ่ะตอนนี้
โอ้สามสาว
ก็
สี่สาวห้าสาว
เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ
โอ้เปียกน้ำมูบ่เลยนี่
เปียก
เปียกคือกันเนาะ
ๆนะ
เปียกมากเลยน่าสงสารมากเลยแลนเอาหัวแม่งมาแล้วจะสิได้ล่ำบ่ได้ล่ำบัด
เวทีก็อาจจะยังแฉะนิดนึง นะแต่ก็ เราก็เห็นใจผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
<laughs> เดี๋ยวจะน้อยนี่ละ ครับบรรยากาศฝนตกหัวกระเซ้าพี่น้อง
ก็ อาจจะมีภารกิจ
พาพี่น้องเบิ่งสถานการณ์ครับ
หลายทางเนาะอ้าวไหนๆท่านก็มาแล้ว
เจดำพี่น้องเออเปียกน้ำมูบ่เดี๋ยวนี้
และด้วยความเคารพนะผมจากพวกเรา
เปียกน้ำมูบ่นี่
เปียกค่ะ
ศิลปินภูไทยครับผมด้ว้ยความ
โอ เอาของ
เปียก
เคารพ
ท่านบ่
เปียกเบิดค่ะ
จากผู้หลักผู้ใหญ่
อันนี้
ที่ท่านเดินทางมา
คุณแม่ดอนพี่น้อง
ครับสำหรับค่ำคืนนี้
กำลังแต่งหน้าโอ้คือแต่งไว้เถอะ
ก็ ท่านมาแล้ว
อันเขาต้อง standby ไว้จ้า
นะครับเดินท่านด้านหน้าเวที
ต้อง standby ไว้
ใช่นักนักแสดงมือเขาต้อง standby ไว้เพราะคันว่าสนที่เพื่อประกาศเลยเขาก็เล่นเลยปึ๊บปั๊บเลยค่ะ
อยาก กับแฟนๆ พบปะกับพี่น้อง ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
เอาคือบ่เปิดไฟแต่งหน้าเลยนี่
นะพี่น้องที่อยู่ภายในบ้าน
เด้ไฟ
นะฝนหยุดแล้ว
อาศัยไฟนี่บ่
จ้า
จับจองมองหาที่นั่งกัน้ได้
โอ คุณแม่ดอนพี่น้องเรากำลังแต่งหน้า
อ่ะในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับ
จ้าแต่งหน้าพี่น้อง standby ไว้
ฝนตกว่าหันเปียกน้ำมูอยู่บ่
ขอเสียงปรบมือให้กับทาง
พอเปียกค่ะนั่งอยู่เตียนใครแน่อยู่
นั่งอยู่เต้น
ค่ะ
โอ
ท่านสจ้รุ่งเรือง
แป้งกับเบิร์แล้วพี่น้อง
นะครับผม
<laughs> แต่ลิตนแค่ชีวิต
เอาสู้ๆ สักบาทครับพี่น้องครับผมขอบพระคุณครับ
พูดเอาค่ะพูดเอา
เอียงสุดสวดเอียงสุดสวดอยู่บ่ได้
ขอบพระคุณครับ
อันผู้ผู้เพิ่นเปิดเปิดงานเปิดไฟ
กรรมการที่เปิดงาน
ชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการอย่างใดก็ไร้ผล
เออฝนตกพี่น้องฝนตกหัวกระเซ้า
แม้ชาติจะยับจน
สังเกตพี่น้องสังเกตฝนตกหัวกระเซ้า
ทุกคนจะสุขอยู่อย่างไรกราบสวัสดีพี่น้อง
พูดอ่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูป
เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหน้าห้าน
เรียนท่านนายก นายกเทศมนตรีตำบลสว่าง และแขกผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
พูดอ่ะพี่น้องเอ้ย
วันนี้เป็นบุญเป็นงาน
ตอนนี้กรรมการกำลังเปิดงานอยู่ครับ
พร้อมกับสมาชิก สภาเทศบาลของเรานะครับกับทีมงานนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด
มาอีกแล้วพี่น้องฝนกระหน่ำมาอีกแล้ว
หมายคือแย่งมากนะพี่น้องมันสิไว้ติด <laughs> อ่ะพร้อมคณะนะฮะทีมงานว่าจะชอบ
โอ้ยฝน
ประธานสภาสมาชิก
ฝนไหม้แล้วพี่น้อง
สภาจังหวัดเนาะหรือว่าสจ
กล้องเปียกซะแล้ว
และพร้อมกับคณะนะฮะ
บ่ไหวดอกพี่น้องบ่ไหวบ่ไหว ที่เขาหุ้มก่อนละผมก็ได้
มันสิไหวบ่ล่ะพี่น้องคือแห้งมาเรื่อยแท้
โอ้ยตายตายตาย
อนุญาตลบไปหน่อยเนาะ และความปลอดภัยของเราอนุญาตไปหน่อยไม่จะได้บ่ไหวบ่ไหวครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยฝนตกพี่น้องฝนตก
โอ้ยสารนี่ก็พออยู่ว่าสวยมาก
<laughs> หมอลำแม่กับว่าอยู่หมองอยู่คือกันล่ะ
เนาะ อ่า
โอ้
เดี๋ยว เอาไม้นะเพิ่นนะ
โอ้ โอ้มันคือตำหนักแถนั่งอยู่นี่ ไปได้พระยาเสิร์ชอันนี้อาจารย์มาแค้นครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
อันนั้นอาจารย์เสิร์ช ชาวบ้านพี่น้อง
ฝนตกมาแล้วพี่น้องรอบสองเลย
รอบสองแล้วโอ้เข่าห่มก่อนนี่นี่ ไฟดับแล้ววันนี่
ไฟดับแล้ว
ไม่ใช่เสือประจายขาไฟ
เจ้าซูนมองไหนนี่
ท้องเสีย ไฟดับมันท้องเสียเลย
ไม่ใช่เสือประจายขาไฟไฟดับ
ซูนมองไหนเดี๋ยวนี้ โอ
โอ้ยฝนตกพี่น้อง
้
โอ้มันสาดนะนี่มัน
ใครใครอยู่เป็นงานเจ้าภาพบ่งานวิก
ชีวิตชีวิตหมอลำเป็นสิเหรอเนาะ
มันลำบากมันมาลำน่ะสบายมันมาลำน่ะ
หมอลำลำบาก
โอ้ยคิดว่าหน้ากูเลย
คือนอนให้ยัง ห้อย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 
ไก่กาหน้าไก่วังลอยกว่าคนนั้น
จะข้าวเที่ยก็ได้ปล่อยไปก่อน
มันมันสิโยดใจเฮาได้นี่
เออออกไม่ออกเลย
ก็อยู่ดอกก็อยู่ดอกห้อย
โอ
ใครไปหาพ่อใหญ่หลอดน่ะ
้ ไม่รอแล้วผู้รับน้ำป้า
พ่อใหญ่หลอดแล้วผู้รับเต็มเต็ม
มันสิโยดนะ
ใครเอาน้ำ
โอ้ย
เฮ้ ย
ตายตายตาย นี่พาพี่น้องมาเบิ่งชีวิตหมอลำครับ กรรมการก็ได้เล่นเขาหุ้มมือกันละกรรมการก็ได้
พี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิ่งพี่น้องเนาะ
งานต้องได้เปิดนั่นก็ได้ คือไปเปิดงานฝนตกอยากอยาก
พี่น้องไปเบิ่ง
อยากเปิดงาน
สถานการณ์พี่น้อง
ก็คนผู้ใหญ่
อันนี้คือธรรมชาติพี่น้องเลี้ยงบ่ได้ แต่ธรรมชาติกันเนาะ
เอา ลงไป
เล่นมืออื่นเล่นมืออื่นก็ได้หรอก
อันตรายที่ฟ้าฝนดิน
คุยฟังเนาะ
เล่นมืออื่นเศร้า
เออมือก็ดีวะ
ต้นไม้ทำงาน
แล้วก็แล้ว
เล่น
ก็เรื่องอื่นเลย
ครับพี่น้อง
เล่นเล่นเล่นย่ำ
อื่นยำแรง
เราจะเป็นผู้กับไฟ
ก็เว้นเนาะ
ฝนกับไฟน้ำกับไฟก็ต้องเป็นการพี่น้อง
ไม่ได้เลย
เอาเป็นสัญญาณ
โอ้ยบ่เศร้าง่ายเลยนี่ออกไปค่ายยังบ่ได้เลยแห้งแห้งปัน
กับเป็นพี่น้อง เรื่องการรักษา
พูดอ่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง
อันตรายให้กับ
ว่ามันค่อยๆเด้อครับนี่
ไปเรื่องไฟหลอดในสภาพไฟหลอดอยู่ไหนวะนะ
พี่น้องมันจะให้คณะหมอลำ
เบิ่งสภาพ พ่อใหญ่หลอดดู
น้ำท่วมน้ำท่วมพ่อไปไม่รู้
น้ำท่วมไม่หลอดแล้ว
พี่น้องตั้งใจ ผม
หนังหนัง
นี่
ไปลงไป
เราที่คณะหมอลำ
เอากับโค้งไม่ไม่หลอด
โอ้ยเป็นไงพ่อ
ยังจิตใจครับ
ข่อยรู้ตนเจ้าแต่พ่อ
ผมเอ้ย ตกเล่นเนาะ
โอ้ย
มันมีผู้ว่าที่เพื่อนพี่น้อง
เบิ่งกะหลอกกะลังเนี่ยมันน้ำไหลเข้าสุดเปียกว่าเราได้นี่ โอ้ย เอ้า เต้นหลังคามุ้งคือเป็นสองชั้น
แค่สองวันยังไหลถอย
สีแดงสีเขียว โอ้ เปียกไปแล้วโอ้ บ่ไหวบ่ไหว ล่มก็ล่มบาดเลย พี่น้องเอ้ยเบิ่งความลำบากหมอลำเด้อ คาดสิได้เล่นมันฝนตกห้ำซอย พูดล่ะ นี่อย่างมาไฟอย่างมันคือดับดับคือแบบแบบนี่ เอาปลั๊กขึ้นน้ำน้ำขึ้นปลั๊ก
หาน้ำเนี่ย
ปล่อยปล่อย
น้ำพักน้ำพักน้ำออกพักน้ำออก
พักจะไหนเขาเข้าเจ้าอยู่หันพักว่าได้แล้ว
มันเทลงหมดเหรอ มันเทลงใส่เพลงดิน
เดี๋ยวก่อน
เทลงตีเล็กเร็ว เล็ก
เป็นไง
น้ำก็ไหลลงหาสิลูก
ว้ายเต็มไปเนี่ย
ก้อนก้อนนู้นนั่นแหละ
เออ เปียกหมด
อาบน้ำลูกอาบน้ำ
โอ้มันอดต้น
แม่จะเปียก
อดต้นอยู่นี่ตัวนี้
จ้าออกแม่ไอ้คอน
เอาออกจังไดเขาจะออกจังไดได้นี่
กูเลยแล้วนั่น
เออ เป็นไง
โอ้
โอ้ย
ฮะ
เบิ่งดูนี่
โอ้ยเขาเสียออกจังไดเนาะเขาก็ซอยเลี้ยวอะไรเพื่อนละ
โอ้ยคอ
มาแม่นสีตกมาไปปล่อยบาทแรกก็ได้
โอ้ยขอจะวางยาคอยบอก
วางยาจังไดเขายิ้มหูด้วยเขาเจ้ากลางให้คอยจังสี่เนาะ เก็บสักก้อนนี่เก็บสักก้อนนี่
เพราะว่ามันผู้ใดดันมา
โอ้ย
เก็บสักก้อนนี่ มันหงทั้งไตคือเก่า
โอ้ยหาหนังต้นเดิม โอ้ยไหลเข้ามาเร็ว
ไหลเข้ามาเราได้นี่
โอ้ยกระคง มึงแน่ว่าไหลกับสิอยู่จังไหนคะ ว่าศูนย์แท้ กำลังอยู่แซ่บๆดีดี
โอ้ยพี่น้องเบิ่งความลำบากหมอลำเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้อ กล้องกับเปียกกับกล้องก็ได้
ต้องกับเปียกเอาคนไทยคลิปกับไทยคลิป
ไอ้พระเอกลูกเกอร์พี่น้อง
เดี๋ยวว่าสดน้ำอายจ้ะ ต้นน้ำกัน
เต้นอยู่ไส
เปลี่ยนอยู่หมดครับ ว่าเป็นปิวแล้วพวก
โอ้ย
ว่าอันนี้ก็อยู่น้ำกันดีๆอยู่ไหม เพราะว่าเก็บความมูแล้ว
คุณน่ะเบิ่งสภาพหลังเวทีพี่น้องเอ้ยผมก็โอ้ยออกไปบ่ได้คือกันนะคอยบ่ได้
นี่ละนี่ละ
บ่แม่นคอยได้อพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง ทีมขนกันแล่นต่ำกันอยู่บัดเจ้าหยังเป็นหยัง แกล้งซานาโมกันอยู่
โอ้ย
ใต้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 
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โอ้โอ้ตายตายไปบ่ได้ไปบ่ได้ เปียกหมดแล้ว ครับเอาความลำบากมาความลำบากหมอลำมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง หมอลำลำบากคือเขาว่า ฮะซาสิได้เล่นฝนตกห้ำพี่น้อง งานยกเลิกก็ถือว่าแย่ <laughs> บัดที่ได้เล่นฝนตกห้ำบ่เลย โอ้ย ฝนไกลเปียกว่ามันลูกนกตกน้ำ
อันนั้นลงมาบึ้มบัดเดียว
คักคักคัก ฟีลลิ่งม่วนไปอีกแบบนึงพี่น้อง คอยกับ คอยกับเปียกเราคอยกับเปียกเรา
ล่าสุดตรงนี้น้ำโหงเต็มแล้วจ้าเจ็บค่ะ
เฮ้ยไปก่อนฮึบฮึบฮึบ เออ <laughs> บ่ไหวบ่ไหว เออ มันมันกัดมันกัดเทลงเทลงใส่เขาแล้วน้ำก็ได้เออ เฮ้ยบ่กูสาดพระ ก่อนบ่ คือบ่ เปียกเลยเปียกก็ได้นี่ ไปอยู่น้ำข่อยพระเสิร์ช ดีครับ เอียงบาดนี่
ไฟ
โอ้ได้สาน้ำบอกละทั้งนี้ก็ได้
เก็บเลยเก็บเลย
<laughs> โอ้ย
สร้างภาพเนอะนะ
<laughs>
สร้างภาพซะนะ
สั่งจังไหนบ่เบิ่งติหลักฐานเนี่ย
หน้าแต้งเหรอวะคือลืมบทเราเปี้ย
แปลงแล้ว
<laughs> ตายพ่อกู
เหลือซ้ำนี่ละ
โอ้ย รักตา <laughs> โอ้ยหน้าเปี้ยวะเหรอ
ถอดปลั๊กนะถอดปลั๊กกระดาษนะ ไหนดำ
ครับชีวิตหมอลำพี่น้อง ถ้าพี่น้อง
ละมือละมือ
ฮะ ลำมือย่ำมือเศร้ารถ ขึ้นมา
หัวหน้าผมมีการตัดสินใจ เขามีหน้าที่ทำตาม
โอ้ ตาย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  ปล่อยมันปล่อยมันโหลดเฮ็ดจังไดเนาะ ปล่อยนักอดตัวเงินแหละ โอ้ย <laughs> ครับพี่น้องนะครับนี่แหละครับชีวิตหมอลำพาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งพี่น้องผมก็เปียกแล้วคือกัน นะครับเอาเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับมันเปียกข้างหลัง เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด subscribe ให้นำแน่ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณและสวัสดีครับ เปียกคักเปียกคักเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน เปียกไปแล้วเอาซ้ำนี้ซะก่อน